ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูสวนนะครับ ดูสวนมะระ ที่ มี คุณนะครับเจ้าของสวนเนี่ย เขาปลูกไว้เพื่อเป็นพืชเศรษฐกิจสำหรับส่ง อันนี้ผลิตผลคือการส่ง มะระขี้นกนะครับเขาเรียกว่ามะระขี้นกนะฮะอันนี้ให้ได้ดูไปด้วยนะครับ คือสวนมะระขี้นกนี้นะครับ ก็จะ เป็นพืชเศรษฐกิจสำหรับ ช่วงโควิดนะครับ ไปไหนมาไหนไม่ได้ไม่สะดวก ผมก็เลยจะแนะนำคลิปนี้ให้กับทุกๆท่านนะครับ แนะนำคลิปนี้ให้กับทุกๆท่านที่ว่า ไม่รู้จะทำอะไรบ้าง ไม่รู้จะ ทำเศรษฐกิจทำพืชเศรษฐกิจแบบไหนนะครับ วันนี้เราตามไปดูครับจากสยามชัย นะครับ คลิปของฝากจากสยามชัยนะครับ นี่ผมจะให้ดู มะระขี้นกนะครับ นี่เขาเรียกว่ามะระขี้นกสวนแปลงนี้นะฮะแปลงนี้สวยมาก สวยมากครับ สวยมากแล้วก็ ได้ยินข่าวทราบว่า เมื่อวานนี้ เจ้าของสวนได้เก็บผลนะครับ เก็บผลของมะระ ไป ส่ง กับ แหล่งรับซื้อนะครับ นี่นะฮะ สวยมาก อันนี้คือหลังจากเก็บแล้วนะครับ หลังจากเก็บแล้ว ก็จะมีลูกดกมากเลยนะครับ ใช้ปุ๋ยก็ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปถามเจ้าของสวนดูว่าเจ้าของสวนนี่ทำแบบไหน ถึงได้ปลูก มีเริ่มแรกเริ่มต้นทำแบบไหน ถึงมาตัดสินใจ ทำ สวนสมุนไพร ประเภทของมะระขี้นกนะครับ แล้วก็วิธีบำรุงรักษายังไง แล้วก็เก็บประมาณเท่าไหร่ กี่รอบ ปลูกหนึ่งครั้งและเก็บได้นานไหม แล้วก็บำรุงรักษาอย่างไร แล้วก็ พอได้กี่เดือนแล้วเก็บครั้งหนึ่งและแต่ละเดือนเป็นรายได้เท่าไหร่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพา ไปพบกับเจ้าของสวนนะฮะ นี่หนาเลยนะครับ ฉะนั้นก็ วันนี้เราจะพา ท่านผู้ชมนะครับ ก่อนที่จะไปชมไปพบกับเจ้าของสวนนะครับ อันนี้ลูกสุกแล้วนะฮะเจ้าของสวนแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ นี่ฮะ สวยมาก แล้วก็เป็นเศรษฐกิจอย่างดีนะครับพืชเศรษฐกิจอย่างดีมาก นะฮะ เรามาดูกันครับ ดูเลยฮะ อันนี้เป็นสุดยอดกันเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ ครับโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันไปพบกับเจ้าของสวน